คันนี้ เน้นนะคะ ลูกค้าซื้อสดนะคะ ลูกค้าซื้อสดนะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับคุณหงนะคะ เจ้าหน้าที่ฝ่ายขาย ตอนนี้คุณหงอยู่ที่อีซูซุปราจีนบุรีสาขาศรีมหาโพธิ์นะคะ ด้านหลังก็คือรถตัว FRR นั่นเองนะคะ ตัว FRR ตัว สองร้อยสิบ ตัวนี้นะคะ เป็นลูกค้าของคุณหงเอง ก็คือลูกค้าซื้อสดเป็นคันที่สองแล้วนะคะ ตัวนี้ลูกค้านำไปขนแกบหรือว่าขี้ไก่นั่นเอง เพราะว่าธุรกิจของลูกค้าทำฟาร์มไก่นะคะ ด้านหลังจะเป็นอุปกรณ์อ่าเป็นกระบะดัม เป็นกระบะดัมอลูมิเนียมนั่นเองนะคะ อุปกรณ์ตัวนี้ลูกค้าสามารถเลือกสีเองแล้วก็จัดแต่งเต็มเลยนะคะ เดี๋ยวพามาชมด้านหลังค่ะว่าสวยงามแค่ไหนนะคะ อันนี้ลูกค้าเลือกสีเองเป็นสีฟ้านะคะ สำหรับ FRR ตัวนี้นะคะ เป็นช่วงความยาวแชสซีที่ห้าเมตรหกนะคะ เห็นด้านหลังไหมกระบะค่อนข้างสีสันสดใสนะคะ ตัวนี้ลูกค้าเลือกสีเองนะคะ แล้วก็แต่งเป็นอุปกรณ์จัดเต็มหมดนะคะ จะมีโลโก้ให้ลูกค้าทั้งหมดนะคะ นอกจากกระบะดัมเกษตรตัวนี้นะคะ เป็นกระบะอลูมิเนียม ลูกค้ามีการจัดแต่งเต็มสีสันสดใสนะคะ ด้านหน้าของเราลูกค้าก็มีการแต่งเบ้ามือจับนั่นเองนะคะ เดี๋ยวพามาชมกระจกนี้ก็เป็นกระจกที่มีฝาครอบนะคะ สีสันสดใสแล้วก็ ตัวกระจังหน้าตัวนี้นะคะ แล้วก็ที่ปัดน้ำฝนนั่นเองนะคะ สำหรับรถ FRR ตัว สองร้อยสิบ คันนี้นะคะ ลูกค้าซื้อสดนะคะ ลูกค้าถือเงินมาแค่สองล้านสี่นั่นเองนะคะสำหรับคันนี้นะคะ อ่าแคมเปญของเรายังเหมือนเดิมนะคะขับฟรี เก้าสิบ วันนะคะ ลูกค้าท่านใดสนใจสามารถติดต่อมาได้ที่ อีซูซุปราจีนบุรี หรือที่สาขาศรีมหาโพธิ์ได้นะคะ หรือว่าสามารถติดต่อได้เพจของอีซูซุปราจีนบุรีทักนั่นเองนะคะ หรือว่า เอส ซี สำหรับวันนี้คุณหงก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ เดี๋ยวคลิปหน้าเรามาติดตามชมกันว่าเราจะมา present รถรุ่นไหนให้ชมนะคะ วันนี้บ๊ายบายค่ะ